อาตมาก็บอกว่าให้โยมทุกคนน่ะสมาทานศีลห้าศีลแปดเอง อ้าวเดี๋ยวโยม เอาตรงนี้เอาเฉพาะอาราธนาศีลนะแล้วถ้าหากว่าโยมมี สนใจสงสัยอะไรก็ นะ ก็คุยกันได้เลยเรื่องการปฏิบัตินะอาตมาแบบ ต้องมีคำถามนะ สงสัยไม่เข้าใจตรงไหนถามได้แต่จะตอบได้ไม่ได้เดี๋ยวดูคำถามก่อน อ้าวโยมที่จะเป็นผู้นำมาอยู่ใกล้ไมค์ ไม่กล่าวนำมาอาเชิญ บูชาพระรัตนตรัยกราบพระพร้อมกัน
ค่ะ กราบกราบพระพร้อมกันนะคะ
อ่า ก็บอกให้ คนที่มา จะมาสมาทานศีลบอกให้เขารู้ว่าจะทำอะไร
อ๋อ ต่อไปสมาทานศีล
เมื่อกี้อาตมาพูดไปว่าให้โยมสมาทานศีลตั้งใจงดเว้นกันเองโยมคุยให้เขารู้เรื่องที่เอา
อ๋อ ค่ะพระอาจารย์บอกให้ทุกท่านสมาทานศีลด้วยตนเองนะคะ เอ่อสะดวกตอนไหนก็สมาทานเองที่กุฏิก็ได้เจ้าค่ะ
ไม่เอาตอนนี้ก่อนที่
เอาตอนนี้
แต่
ตอนนี้ก็พร้อมกันก็ได้เจ้าค่ะ
มัน ก็นั่นน่ะจุดประสงค์คือให้โยมนำก็ว่าเอาพร้อมกันนะตั้งใจ
การสมาทานศีลแปดนะคะนะโมก่อนนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนมันศีลแปดทุกคนหรือเปล่าไม่สาวเสียงดูก่อนบางคนเขาเอาศีลห้ามีไหม
มีศีลศีลห้ามีไหมคะยกมือค่ะ
อ่า
ไม่มีค่ะ
เนี่ยมันต้องสาวเสียงให้รู้ก่อนไหมนั้นเดี๋ยวจะศีลห้าเขาเอ๊ะแล้วของฉันจะไปสมาทานตอนไหนอ่ะ อ้าวพร้อมกันแล้วก็ว่าไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิการโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิกะวิโสกะทัสนะมาลาคันธวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐศิลาปทานิสมาธิยามิอิมานิอัฏฐศีลาปทานิสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐศีลาปทานิสมาธิยามิ
สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุสาธุอ้าวใครจะ สงสัยไม่เข้าใจ นั่งเก้าอี้ดีกว่านะจะได้ สะดวกกว่า เดี๋ยว โยมไม่ได้ไม่ไม่ได้ ไม่ได้พูดให้ฟังว่ามาจากไหนที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวโยมแม่ชีรายงานตัวก่อน
อ๋อ เจ้าค่ะ
มา
โยมชื่อ
ที่เดียวกันหรือเปล่า
โยมชื่อแม่ชีพันนารายณ์รัตนไพฑูรย์เจ้าค่ะ เนื่องจากโยมไปฟังพระอาจารย์เอ่อไม่ใช่โยมไปฟังอาจารย์ณัฐศักดิ์ที่ สามพยากับน้องสาวแล้วพอดีอาจารย์ณัฐศักดิ์แนะนำที่ปฏิบัติตรงนี้โยมโยมก็เลยอยากมาลองว่าสัปปายะไหมเจ้าค่ะก็เลย ติดต่อคุณณัฐนันท์คุณณัฐนันท์บอกว่าถ้ามาในช่วงเวลาที่ไม่มีคอร์สช่วยพาเพื่อนๆมาสักห้าหกคนพระอาจารย์สอบอารมณ์จะได้ จะได้ไม่ไม่ไม่สอบอยู่คนเดียวเจ้าค่ะโยมก็เลยชวนเพื่อนมาตอนนี้มาทั้งหมดหกคนพอดีน้องสาวติดธุระจะมาได้แค่สามวันเจ้าค่ะนอกนั้นจะกลับวันที่สามสิบเมษาตอนเช้าเจ้าค่ะ ก็แนะนำตัวคน ให้เขาแนะนำตัวเองหรือยังไงดีเจ้าค่ะ
ก็เวลาเวลาจะ
คุณคุณมยุรีค่ะ
มายุรีนี่รู้จักดี
คุณมยุรีอาจารย์มยุรีเจริญนะคะ
รู้ รู้จักมานานแล้ว
อายุเจ็ดสิบสองท่านต่อไปคุณเจียมจิต
ใช่
เป็นเพื่อน สายปฏิบัติธรรมที่ยุวพุทธหลายๆที่เจ้าค่ะ คุณพี่สมศรีเป็นเพื่อนคุณเจียมจิตค่ะ
อ๋อ
คุณโสภาน้องสาวนะคะเป็น เรียนอภิธรรมกับอาจารย์ณัฐศักดิ์อยู่ค่ะ แล้วก็พี่รัตดานะคะ
อ๋อ อ๋อ
ทำปฏิบัติธรรมทั่วไปฟังธรรมนะคะคุณโสภามีคำถามค่ะ
ไม่ได้มีคำถามค่ะจะเล่าให้พระอาจารย์ฟังว่าที่มานี่เพราะอะไรพอดีเรียนมาชั้นมหาเอกกับอาจารย์ณัฐศักดิ์ที่วัดสามพระยาค่ะพอพออาจารย์ณัฐศักดิ์พูดถึงธรรมจักษุปุ๊บพออาจารย์ณัฐศักดิ์บอกว่าเออถ้าจะสนใจปฏิบัติธรรมที่นี่สะดวกมากห่างจากกรุงเทพประมาณหนึ่งชั่วโมงโยมก็เกิดศรัทธาก็อยากมาค่ะจริงๆอยากมาช่วงสงกรานต์นะคะเผอิญก็จองมาเรียบร้อยแล้วเผอิญมีปัญหาที่มาไม่ได้ก็เลยมาตอนนี้ค่ะ
อ่า มัน อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ก็ก็ไม่เป็นไรนะ
เล่าทำไม
คือ อาตมาได้ยินว่า เดือนหนึ่งมากันสองหน สองชุดนะนะเกี่ยวกับครูกบเล่าให้ฟังว่าเดือนหนึ่งจะมากันสองชุด
อ๋อ
อย่างชุดที่แล้วก็มาสิบกว่าคนประมาณ น่าจะก่อนสงกรานต์อะไรต้นเดือน
อ๋อเจ้าค่ะ
ต้นเดือนเมษายนนะ
เจ้าค่ะ
แต่ในกรณีของโยมที่มาทีหลังที่ว่าเนี่ยอาจจะไม่ได้มาแบบคอร์สที่เข้ามาเดือนละสองครั้งอันนั้นใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ ไม่ได้มาแบบคอร์สเจ้าค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นมาคล้ายๆอะไรเดีย
ติดต่อติดต่อคุณณัฐนันท์ว่าเราไม่สะดวกมาช่วงคอร์ส
นั่นทีนี้ เอาเอามาเอามานอกคอร์สกันแล้วกัน
เจ้าค่ะ
<laughs> แล้ว เอาเอาเอาแล้วแต่โยมสะดวกแล้วกันอันนี้
เจ้าค่ะ
จริงๆอ่ะ ปกติอ่ะอาตมาน่ะเมื่อก่อนนี้อยู่วัดเขาสนามชัยตั้งแต่สมัยอาจารย์ปานียังยังอยู่นะ
อ๋อ โยมเพิ่งไปเพิ่งไปทำบุญมาเจ้าค่ะ
ใช่จะเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
หัวหิน
เมื่อก่อนนี้อาตมาไปเรียนอภิธรรม อยู่มูลนิธิแนบ
เจ้าค่ะ
สองปีแล้วก็เข้ากรรมฐานเข้าปฏิบัตินะห้าเดือน
เจ้าค่ะ
เสร็จแล้วก็ได้ยินข่าวว่าโยมอาจารย์ปานีเขาย้ายสำนักวิวัตตะจากอยุธยา จะไปอยู่วัดเขาสนามชัย
ค่ะ
อาตมาก็คิดเอาไว้ก่อนเดี๋ยวห้าเดือนที่เข้าปฏิบัติแล้วเดี๋ยวจะไปให้อาจารย์ปานีช่วยแนะนำเรื่องการปฏิบัติจุดประสงค์คือจะไปหากัลยาณมิตร
สาธุ
แล้วก็มีกัลยาณมิตรอีกคนหนึ่งร่วมเดินทางคือท่านอาจารย์พูนผล โยมอาจารย์ไม่รู้จักตอนนี้ท่านไปอยู่สำนักปฏิบัติธรรมบุญกัญจนารามดังนั้นนะฮะ แล้วแล้วก็ย้อนไปนิดนึงพออาตมารู้ข่าวก็อาตมาไปไม่ถูกแล้วก็วัดเขาสนามชัยอยู่ที่ไหนไม่เคยไปทาง แต่อาจารย์พูนผลนะก็เคยไป จากอีตอนที่หยุดเทอมเรื่อง การเรียนอภิธรรมแล้วท่านก็แวบไป ท่านบอกว่าเดี๋ยวแต่ท่านอยู่ท่านอยู่เจ็ดเดือนโอ้ลองรอท่านอีกสองเดือน ก็รอรอรอท่านครบกำหนดแล้วถึงได้ไปด้วยกันจุดประสงค์ก็จะไปหากัลยาณมิตรนั่นแหละ ปลายปีสองพันห้าร้อย น่าจะเป็นสามสิบสาม เดือนพฤศจิกายนนะ อาตมาต้องบอกก่อนนะอาตมาไปเอ็กซเรย์มาแล้ว เอ็ม อาร์ ไอ เขาบอกว่าเป็นโรคความจำเสื่อมนะสมองฝ่ออะไรเงี้ยนะบางแต่มันไม่ได้ฝ่อถาวรนะบางทีก็ระลึกได้ บางทีก็จำตัวเลขผิดนะนะ แต่ถ้า ปีสองพันห้าร้อย สามสิบสาม วันที่ยี่สิบสามเดือนพฤศจิกา จำได้ว่าพอนั้นก็ไปกันนะ ไปก็ไปหาอาจารย์ เจ้าวาดก่อนตอนนั้นเจ้าวาดยังอยู่นะ แล้วก็คุยกับท่านถูกอกถูกใจแล้วก็ท่านจะ ขอให้อาตมาเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดตอนนั้นอาตมา สังกัดอยู่ วัด ปากน้ำภาษีเจริญไปเรียนบาลีอยู่ที่นั่น ก็บอก ก็ก็จะไปช่วยได้เกี่ยวกับเรื่องปฏิบัตินะนะ อ่าแล้วต่อมาท่านก็ขอให้เป็นผู้ช่วยเจ้าวาด แล้วต่อมาอาตมาบอกลากับท่านสามครั้งบอกไม่เอาแล้วเลิกแล้วไม่เอามันไม่อยากเป็นแล้ว นะเพราะมันต้องไปประชุมอะไรบ่อยครั้งมากเรื่องนั้นก็ท่านก็บอกให้ช่วยอยู่ช่วยกันก่อนก็เลย อยู่อยู่ไปอยู่มาพอปลายปลายปีอีกเหมือนกันสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปกับคุณโรตีไปซื้อที่ดินแห่งหนึ่งทางจังหวัดตราด นะ อันนี้จะเล่าเท้าความเพื่อให้ดูว่าเราไม่ได้เป็นแบบถาวรนะนะมันพอจะระลึกได้ปีไหนปีไหนบางทีระลึกได้ แต่ถ้าถ้า ถ้าระลึกไม่ได้ก็ผ่านไปแล้วกันนะฮะอันนี้เล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์เฉยๆว่า ทำไมถึงไปตรงนั้นคืออาจารย์อุรุปัตก็โทรมาหาอาตมาโทรมาหาคุณโรตี บอกว่าเขา มีพระคนหนึ่งมามาบวชอยู่เป็นปลัดอำเภอนะแล้วก็เขาจะขายที่ดิน บอกต้องรีบไป เพราะเขาไปเล่นคาสิโนแล้วมันหมดเนื้อประดาตัวแล้วเขาจะขายที่ตรงนั้นสิบสองไร่ สองล้านห้าก็เลยชวนกันไป ไปแล้วก็เลยไปอยู่ตรงนั้นนะไปซื้อตรงนั้นนะใช้ชื่ออาตมาตอนนั้นอาตมาไม่ได้ชื่อพระหรอก ในในสำเนาทะเบียนบ้านก็เป็นนายอยู่ แล้วจะไปเปลี่ยนเป็นพระบอกให้คุณเก่งตอนนี้คุณเก่งยังไม่ได้บวชนะบอกให้ไปเปลี่ยนให้ที ให้เป็นชื่อพระให้ที คุณเก่งเขาก็ไปหลายคนหลายครั้งแล้วก็บอกเจ้าหน้าที่เขาไม่ยอมเปลี่ยนให้ อาตมาต้องไปเองพอไปเสร็จแล้วก็เขาบอกเนี่ยมันมี กฎหมายบางอย่างที่พระใช้ได้อย่างเช่นตัวอย่างวินัยกรรม ถือที่ดินอะไรเงี้ยอาตมาก็เลยใช้สิทธิ์ตรงนั้น ถือที่ดินเพราะคุณโรตีเขาเป็นคนชาวเม็กซิโก เขาเขาใช้ใช้ชื่อซื้อไม่ได้อาตมาก็ใช้ชื่อเอาเอาเอาชื่อไปใช้ก็แล้วกันแล้วต่อมาก็ มาขายต่อให้วัดป่าบึงคุ้มเกล้า ก็ขายราคาเท่าเดิมแหละสองล้านห้านะสิบสองไร่ แต่ตอนนี้ต่อมาก็ อาจารย์ผัน เอาต่อจากวัดป่าบึงคุ้มเกล้าไปสามล้านไปขายห้าล้าน ได้กำไรเพียบเลย <laughs> ตอนนี้ก็ทำรีสอร์ทแล้ว นะเนี่ยบางที
นึกว่าจะเป็นวัด
บางทีมันมันนานมาแล้วนะแล้วก็อยู่ที่นั้นเขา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 มีทางน้ำอยู่ เขาเรียกคลองวังละมาดก็เลยตั้งชื่อสำนักว่าสำนักปฏิบัติธรรมสวนธรรมวังละมาด